สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆอ่าวันนี้ทรายก็เจอนกฮูกอีกแล้วค่ะอ่ากำลังรดน้ำต้นไม้อยู่อากาศร้อนมากเลยในช่วงเย็น อ่าเขาก็น่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆตาโตๆแต่ว่าดุมากเลยนะคะหมาของทรายมันเห่ามากเลยเห่าดังทรายก็ไปดูก็ไม่เห็นมีอะไรพอไปดูที่พื้นก็เจออ่าเขายืนอยู่นะคะตาก็โตๆน่ารักมากแล้วก็มีมดแดงเยอะด้วยนะคะเดี๋ยวทรายก็ ต้องคิดหนักอีกแล้วว่าจะทำยังไงดีแต่ทรายก็เก็บลูกนกบ่อยนะคะเดี๋ยวทรายก็จะเอาไปใส่ตะกร้าคืนนี้แม่เขาต้องมาหาแน่นอนค่ะเพราะว่านกเขาแมวกลางคืนเขาจะมี ดวงตาที่สว่างใช่ไหมคะ น่ารักมากเลยและอากาศก็ร้อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวทรายก็จะเอาไปที่บ้านจะลองให้กินจิ้งหรีดดูนะคะสงสารค่ะแต่ว่าดุมากเลยค่ะ <laughs> จับไม่ได้เลยจับแล้วก็จิกมือก็ข่วนด้วย ค่ะ เดี๋ยวทรายจะเอาไปที่บ้านนะคะ ทรายก็เก็บได้ตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆที่เขาหล่นลงมาอ่าข้างบนก็จะเป็นต้นมะม่วงอ่าตรงนี้ก็จะเป็นกระท่อมอ่าริมถนนนะคะก็อยู่ติดอ่าสวนของทรายเองค่ะเดี๋ยวทรายก็จะให้เขากินจิ้งหรีดนะคะเดี๋ยวจะเอามาส่งที่เดิมค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เขาจะดุมากเลยนะคะจับแล้วก็จะเจ็บ <laughs> ดุด้วยนะคะเพื่อนๆ มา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  มา มาลูกมา เดี๋ยวเดี๋ยวจะหา อืม เอ้ยมามา อ่านะไม่ทำอะไรหนูหรอกอุ้ย จิกใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆอุ้ยอุ้ย มามาดุด้วยดุด้วย มามา อ่าไม่ไม่ทำอะไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวจะพามาหาแม่ พักก่อนนะไม่ทำอะไรหรอก เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวทรายจะเอาตะกร้ามาใส่แล้วก็ห้อยไว้ให้แม่ เดี๋ยวทรายจะไปเอาตะกร้ามาวางดีกว่า อ่าเดี๋ยว อืม เดี๋ยวทรายก็จะมัดไว้แถวกระท่อมนี้แหละค่ะเพราะว่าเผื่อแม่เขาจะเจอค่ะ ดูซิจิกทรายใหญ่เลยนะคะเพื่อนๆอ่านิสัยใจร้ายมากเลย อุ้ย ตรงวัง ใจร้ายมากเลยนะหนู หนูใจร้ายมากเลย เดี๋ยวจะพาไปบ้านหืมดุมากเลย นกฮูกนกฮูก อะไรมองซ้ายมองขวาเดี๋ยวคอหักนะ เดี๋ยวพาไปบ้านก่อนนะลูกนะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเตรียมตะกร้าใส่แล้วเอามาผูกไว้ เดี๋ยวแม่เขาคงจะมา
มันมีรังอยู่นี่เหรอคะ
ไม่รู้เลยนะเก็บได้อะมันหล่นมามันเห่าไง อามอมาเฝ้าน้องนกเหรอ น่ารักมากแต่ว่าดุมากเลย จับไม่ได้เลย จับก็จิก แต่ว่าก็ต้องให้จิกอะนะคะ เพราะว่า มีมดแดงด้วยนะคะเพื่อนๆ ใจร้ายจังเลยนะเราเนี่ย เดี๋ยวจะไปไว้ที่เก่านะ นะหนูนะ เดี๋ยวจะไปแขวนไว้เผื่อว่าแม่เขาจะกลับมา เดี๋ยวจะลองให้อาหารเขาดู สายก็ <laughs> มีจิ้งหรีดนะคะเพื่อนๆ จะลองป้อนจิ้งหรีดดู กินไปกินไป กินสิ กินสิ เลอะเทอะหมดเลย
น้องยืนดูอยู่ทางนู้น
อืมรู้จักด้วย โอ้เก่งจังเลย รู้จักนกฮูกด้วย ไม่กินหรอก เช็ดปากหน่อย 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 พอดีญาติญาติมาที่บ้านนะคะอ่าเดี๋ยวจะให้ญาติเอาไปแขวนไว้
อ๋อนี่ตัวใหญ่แล้วครับเนี่ย
เหรอ
ครับตัวใหญ่แล้วไม่ไม่เล็กแล้วครับ เหมือนมันมันใกล้จะฝึกบินแล้วมั้งครับเนี่ย
อ่ะ จริงอ่ะ
เริ่มเริ่มมีขนแล้วแสดงว่ามันอันนี้ครับ ออกตอนแรกมันจะไม่มีขนครับนกพวกนี้ครับ
อ่า อืม บ่อยครั้งที่สายันเก็บนกได้นะคะเพื่อนๆ ก็พูดไปขำๆนะคะอ่าตอนนี้สายก็จะเอาไปไว้ตรงกระท่อมที่นกเขาอยู่นะคะอ่าคืนนี้แม่เขาคงจะมาเอากลับไปอ่าแน่นอนค่ะ <laughs> ไอ้ตอนนี้ก็สายก็จะเอาลูกนกมามัดไว้นะคะ เผื่อว่าแม่เขาจะกลับมานะคะเพื่อนๆ
นกก็ฮูกตาโตตุน
ครับ
อืมเอาไปไว้เลี้ยงไปนายใจจับหนู
สงสารมันตา เดี๋ยวแม่มันคงกลับมา เดี๋ยวจะพาหนูมาส่งแล้วนะ อ่ะ มัดเลยตรงนี้ก็ได้
ตรงไหนครับ
เนี่ยแถวเนี้ย เพราะว่ามันหล่นตรงนี้นี่
น่า
เนี่ยหล่นตรงนี้ เออมัดตรงนั้น
จะให้เอาไว้ตรงนี้เหรอครับ
ใช่ใช่มัดแถวนั้นก็ได้ เอาเอาอันนี้มันมองเห็นใช่ไหม
กลางวันมองไม่ค่อยเห็นมันส่วนมากจะมองเห็นช่วงกลางคืนมากกว่านกพวกนี้ครับ
อ๋อ อ๋อ โชคดีนะเดียช่วงนี้มาโชคดีมากเลยที่อ่าน้องๆเข้ามาที่บ้านก็เลยให้มามัดไว้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าอ่าเขาจะอยู่ไหม หรือว่าแม่เขาจะพาไปแต่ว่านกก็ยังบินไม่ค่อยได้นะคะ ตอนนี้